นี้แต่ว่าเราจะเอาตรงนี้
439เด้อ
439ใช่ไหม
ใช่ใช่
439
ใช่
มาทรงแบบชัดๆเนี่ยนะ
แต่ว่ายอดอันนี้อันเดียว
แล้วเพิ่งจะ
มาส่องแบบชัดๆดังนี้นะฮะโอ้โหทำไมหลายกล้องแท้เนี่ย
แต่มันหลายเด้
สามกล้องเนี่ยไม่รู้เอากล้องไหนก่อนไหนหลัง
แต่มันเยอะ
จ้ะสา
ยอดมันเยอะแต่ว่าเอายอดเดียว
ธุ
439
439
จ้ะ
ครับมาแน่นอนเลยครับ 439
ขอพระครูบาค่ะ ขอพระครูบาจะได้ทำบุญจะได้ทำศาลให้ใหม่ บ้านเรือนไทยให้ใหม่ ขอพ่อครูบา ที่ผ่านมาไม่รู้จักค่ะไม่
เขาเรียกอะไรนะ ปูอะไรนะเมื่อกี้นี้
พระครูบา
พระครูบา
พระ
พระครูบา
พระครูบา
จ้ะ
จ้ะ
คือเป็น
พระครูบา
ทำไมท่านเดิม
ก็แม่ท่านเดิมไม่รู้เนาะเห็นเขาทรงตะกี้เขาบอกว่าชื่อแกพระครูบาหรือว่า
พระ ครูบา
เรียกว่าพญาก็ได้ แต่ว่าให้เรียกว่าพระครูบา
พญา พระครูบา ประจำบ้านประจำวัด
ประจำบ้านเลย
ประจำวัดที่นี่เนาะ
จ้ะ
จ้ะสาธุสาธุเด้อ
สา
จ้ะเพื่อความมั่นใจไปดูอีกรอบหนึ่งเพื่อท่านเห็นจริงๆเนาะเพราะว่าพญาจอมปลวกที่นี่สวยจริงๆนะฮะ
จ้ะ
สวยมากนะครับ แล้วก็สวยเป็นที่แปลกจริงๆนะสวงท่วมหัวเหมือนเจดีย์เลยนะฮะบางทีก็เหมือนกับปราสาทนะ คนลุกบ่
ทุกรอบเลย
นะฮะ
คนลุกทุกรอบเลย
คนลุกบ่เราแสดงว่าท่านทักทายแล้ว
จ้ะ
ทักทาย
โอ้ยขนลุกคักเลย
จุดธูปบอกท่านหน่อยนะได้จุดธูปหรือยังเมื่อกี้นี่
ยังค่ะยัง
จุดธูป9ดอกเลยนะ
เราเบิ่งปากสาคุณนะเราเบิ่ง
คนลุกจุดธูป9ดอกเด้อขอทานที่ฐานเรา
เปิดทาง
อืม
ลูกความหัวกันเลย
หลานบ่ฮู้
เพิ่นทักทายได้จุดธูป9ดอก ขอพรขอโชคขอลาภ
สองวัดแล้วออกหนึ่งหาหนึ่งหา
คนทิ้งลูกตลอดเลยแม่
อีหลี
เป็นหยัง
คนทิ้งลูกตลอดเลย
คนลุกจริงเนี่ยนะท่านทักทายจริงเนาะแรงมาก
เล่นได้อีหลีได้เนี่ย
เจ้าที่เราแรงนะไม่ได้พูดเล่นนะผมคนลุกตึงหัวเลยนะ
ลูกพอดหัวเลย
เนี่ยยอดปราสาทท่านมีด้วยเนาะ
นั่นน่ะยอดย่างงามเลย
ยอดอย่างงามเลยเนาะเบิ่งดู
ขนลุกตลอดอีหลีเด้ ยาบยาบอีหลีเด้
ต้องบ่แม่นธรรมดาที่ท่านสร้างมาสวยมากเลยเนี่ย
ก็บ่ฮู้เนาะได้ยินแต่ว่า
ให้เพิ่นมาอยู่หลังพี่ละจังงามหลังคุณมันเก่าแล้ว
อ๋อคือท่านโดนเสียบนะเสียบใหม่อยู่คาใหม่
ให้แล้วยายมาอยู่พี่ล่ะ
เพิ่นย้ายมาอยู่พี่แต่ว่า
ไปหลังงามอันนั้นบ้านเก่าเพิ่น
ชาวบ้านมองไม่เห็นท่าน
แม่นอีหลีบ่ฮู้อีหลีลูกหลานเกิดมาใหญ่ลุ้นบ่ฮู้จักขอโทษขอขมาขออภัย
ขอขมาเราโลด
แล้วอันนี้ดีนี่
นี่ตัวบ่บางทีท่านเฮละให้เลยเด้บางทีไม่ต้องลูก
เลยได้นี่
ฮะ
ศูนย์อยู่
อันนี้ศูนย์อันนี้หา
ฮะ
เนี่ยในสายตาฉันเนี่ย
05
ศูนย์อันนี้ห้าหรือจะเป็นห้ากับอันใดตัวเดียวกัน
มันก็มีสามพร้อมเดี๋ยวย้ายเจ้าเห็นบ่ข่อยเบิ่งอยู่นี่ก็เห็นเลขสามนี่เห็นบ่นี่เลขสาม
เออ บ่ข่อยเห็นเป็นหาได้ยาย
นี่เลขสามนี่
เป็น
3อยู่30 5
305
30 503 350
305จ้า
เห็นผู้ละตัวเอามาใส่กัน
เออ สาธุ
053
เอาจานไปได้แม่นบ่
305
เอามาไว้นี่ได้เติมคอยได้แล้วล่ะ
คือเลข3ชัดทันทีนี่นะ
ชัดบ่
แม่นใส่หา
305
เนี่ยเห็นบ่ได้3คักคักเลยเนี่ย ยูหันเคยก็เห็น3ยุทธาแป้งก็เห็น3
เห็น3บ่
เห็น3ยูหันน่ะเห็น3ชัดคักไม่เห็น3อยู่นี่ก็ชัด
แต่ตอนนี้เห็น305แล้ว
ถือ
ชัดไหมชัดขึ้นเรื่อยๆไหม
30นี่เต็มๆเลยนี่
ชัดขึ้นเรื่อยๆไหม
เพราะว่ามองท้าแป้ง
30เต็มๆเลย
เป็นเผาอยู่แถวนี้แหละ
แม่น
เพิ่นดีใจนะเพิ่นอยากบอกเลขเฉยๆนี่แหละบริวารเพิ่นหลาย
ตายทั้งธรรมะเลยว่าซั่นเสียนั่นน่ะ
นั่นล่ะ
ไหน
เจ๊เป็นเว้าน่ะ
แม่นสิแม่น
พญาคู่บาโอ้
บ่หูน้ำเพิ่นเนาะอันใดเป็นอันใดเนาะ
50 60
เลยผมเห็นแต่เลข3เนี่ย
อันนี้สองอันนี้สี่เห็นบ่
305เอ้ยเลข
นี่30เลยนี่
305เนาะ
พอพระครูเอ้ยพระครูบาเสียเอาลูกหลานเสียบ่หลวงพ่อเสือเลยล่ะเพราะว่าแต่พอละแม่เพิ่นเคยบอกว่า
บาเสือ
ครูบาเสือบ่ชื่อเสือบ่
จ้า
ผม
เพิ่นตายแล้วมาที่นี่ครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นเป็นหยังตาย
ก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นตายย้อนอีหยัง
ตายแล้วมาที่นี่เป็นวัดล่างเลยเด้
ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าว่าเพิ่นตาย
ล่างมานานแล้ววัด
ล่างมานี่เขาก็มาเฮ็ดเป็น
40 50 ปีแล้ว
40 50 ปี
เพราะว่าใหญ่ขึ้นกับหัวมีต้นโพใหญ่อยู่นี่ต้นหนึงอยู่หมองอันเพิ่นสร้างศาลาน่ะต้นโพใหญ่ผู้ใดเห็นมาว่าเห็นผีเป็ดเอาหัวอันแขวนหัวลงมาแล้วก็ผมลากผมยาวๆแหม
มีผีเปรต
บ่กล้าผ่านนี่เลยย่านหลาย
จะเป็นเด็กหน่อย
เพราะว่าอยู่นี่เป็นโรงเรียนสิมาเล่นทางนี้บ่กล้ามานะมีต้นโพใหญ่ผู้เฒ่าว่ามีผีเป็ดอยู่ต้นโพบ่กล้าผ่านเลยจ้ะ
ตามที่เพิ่นน่ะ
มันเป็นวัดแต่สมัยปู่ย่าตายายเฮาพุ่นเนาะ
ถ้าถือเลขกันแต่สิดัง
โอ้ก็ขอให้เลขได้แล้วเนาะเมื่อกี้นี้เนาะ305เนาะ
จ้า
ไอ้ไข่กับไอ้ไข่เธอว่าบัดเนี่ย
คือสวยมากแล้วก็เป็นบารมี
ไข่ก็ไอ้ไข่เธอ
จริง ๆ นะฮะ ก็วันพระก็เอาน้ำมาให้ท่านเนี่ยเด้อ
จ้า
น้ำเปล่าก็ได้ เพราะที่ท่านไม่เคยดูแล
จ้า น้ำเปล่ากับหมาก
เวลา
ไป
เขากวาดน้ำเขาก็เอิ้นเพิ่นนะ
เปิดไว้ก็ได้ให้เพิ่นมา ศาลจอมปลวกที่ใหญ่เหมือนปราสาทนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะฮะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาจริงสวยมาก
เห็นสี่สองตัวบ่
สี่สองตัว
นี่กับซี่นี่กับซี่บ่หือ อันนี้เหมือนเลข7เลยเนาะ7เหมือนเลข7
มาวัดดีก็บอกเอา
นี่นะมันเหมือน74เลย
เดี๋ยวขอส่องกลองใหญ่ๆหน่อย
246หรือเปล่า246ไหม เนี่ยเออเนี่ยเห็นไหมตัวเล็กๆเนี่ย
นี่ล่ะ
อันนี้246เนี่ยเห็นไหม
ดีๆน่ะ
คือตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่สี่โอ้ย
ตัวใหญ่
แล้วก็ไปหาตาตายายทั้งหลังสินะ ปูแล้วแตง
อู้อยู่ในโทรศัพท์ยิ่งชัดใหญ่เลย
เห็นเป็นตัวไหนครับ
นั่นน่ะ นี่ข้างบนเนี่ย
จ้า
เนี่ย
ตัวอย่างครับ
746หรือ246เนี่ย
746หรือ246
เนี่ยอันนี้ถ้าว่า7มันก็เป็นหางมาตรงนี้นิดนึงเนาะ746
อืม
ก็เหมือนคนละตัวเนาะ
คนละโตเนาะทำไงจะโตเดียวกัน
ทำไงจะตัวเดียวกันเนาะ
ก็เป็นหยังดอกขันเพิ่นสิให้ค่ะเพิ่นเหยียบหางกฐินเด้อ3439
439
ถึงเบิดบ้าน10บ้านหาสาบ้านลือ
อันนั้นมันซียางชัดเลยนะเห็นบ่นะซีอยู่กลางนะ
เอ้ย459
459
เนี่ย
เคยเห็นเป็น459แม่
อันนี้แนวมื้อนี้มันโจกไป
อันนั้นมัน39แม่นบ่
39ก็แล้วยอดกฐินใช่ไหม ยอดกฐินเท่าไหร่
439
อ๋อ439แล้วงั้น
จ้ะเออคือสิแม่น
เอา ให้เหยียบยอดกฐินไว้เด้อ
เพิ่นเหยียบไว้เด้อ
ถ้าจะให้ถึงหมดบ้านก็ให้เหยียบกฐินไว้
เอาข้าวน้ำซ้ำปลามาให้จอกบ่ฮู้เนาะ
ตายว่าซั่นเพิ่นเว้าเด้ผู้เฒ่าเว้า
ผู้เฒ่าผู้แก่บอกมาแต่ว่าก็ความหลังไปแล้ว100 ปีเนาะแม่เนาะ
เออ
กันก็100 ปีผู้เฒ่า
หลวงพ่อเสือบ่
หลวงพ่อเสือ
ผู้บา
เพิ่นเห็นทองคำ
เออ
เพิ่นอยากได้เลยก็ดึงเขาออกมา
เพิ่นก็เลยดึงขึ้นจังซี่นะเพิ่นก็เลยตาย
เพิ่นอยากได้
อ๋อ ท่านเพิ่นอยากได้คือโลภเนาะมรณะ
เนี่ยนี่ก็เป็นเลข3
ไปทางไหนเห็นแต่เลข3
ไปทางไหนก็เห็นแต่เลข
คือสิ33ซะบ่
39ซะอ่ะ
39
39 93
39 9ไปไหนก็เจอแต่เลข3เอา39ตัว
ยางอ้อมไปทางบนก็พอเลข3ยางอ้อมทางนี้ก็พอเลข3
ก็39แล้วเนาะเอา9ไปทางไหนเจอแต่เลข3
สาธุเออ
เออเนาะแมนแมนแมนยอดกฐินแน่นอน
ยังพ้นน้อยๆอยู่เลย
แม่นน้อยๆที่นี่ใหญ่
ก็ใหญ่ขนาดนี้ยังพ้นน้อยๆอยู่เลย
แมนบ่
แม่น
ซ้ำนี่ล่ะนี่
เนี่ยบ่คิดว่าสิใหญ่ไว้ปานนี้เด้
จักปีแหละเพิ่นมาทางยาจักปีแล้ว
โอ้ย2-3 ปีนี่ล่ะ
ขนาดว่า
น้อยๆนึง เบิ่งเว้าก็ขึ้นคุณคิงลงอีกล่ะเย็นฮอดหัววาบวาบบ่โลด
เนี่ยไม่ใช่แปรเนี่ยแล้วมา
นั่นล่ะมาเสียน้ำหมู่เนี่ยก้อนหินก็หลาย
มันถนน
ได้มาเฮ็ดน้ำผู้เฒ่าอยู่เนาะบัดนี้พ้นน้อยๆนึง
ให้แม่นๆ3ตัว
บัดที่นี่ปีนี้มาจังไดค่อยใหญ่ขึ้นคัก
เอา
แม่
เฮ็ดรั่วให้เพิ่นเลยบ่นี่ไม่รั่วข้างๆพวกไม้ไผ่อะไรก็ได้ก็อ้อม
ไม่ไผ่ก็ได้เนาะไม่ไผ่ง่ายๆซะก่อน
เผื่อเด็กมาเล่นนะให้รู้
บ่ได้สงสัยอีหยังเลย
คิดอีหยัง
บ่ได้คิดอีหยังนะ แนวก็
แต่ว่านางผาดหลักกิโลเนาะ
เจดีย์แล้วก็ปราสาท
เจดีย์เลยแหละ
คือปราสาทเลยครับ
เป็นรูปเจดีย์ขึ้นน่ะ
เป็นปราสาทคล้ายๆเจดีย์และปราสาทด้วย
มาเด้อ เอิ้นวางไหนนะ
เสียแล้วตายอยู่ตัวเป็นพานเนี่ย
ตายอยู่ใส่
คนที่ไปใส่เงาโพสคนได้ไว้บัดนี้ต้นโพต้นนั้นมันตาย
เราอาจสิมาอยู่นี่ก็ได้มา
แล้วสิมาอยู่นี่ก็บ่ฮู้จัก
นั่นล่ะเพิ่นสัมผัสได้เนี่ย
แต่ว่า
คุณยายจุดธูปหน่อยหมดแล้วบ่ธูป
ฮะ
จุดธูปบอกเราหน่อยหมดแล้ว
หมดแล้ว
ยกมือไหว้เราน้อย
นั่นน่ะเห็นบ่ค่อยลุกตลอด
คนลุกตลอดเลย
เออ
ยายล้วนเลยคนมาซูนอยู่คน
ลูกหลานมาดูลูกหลานก็
เออหลวงพ่อเอ้ยสิเอิ้นกินข้าวกินน้ำจุดเที่ยวละบัดยาลูกหลานลืม เออลูกหลานบ่ฮู้จัก เออขออ้อนย้อมเบิดทุกอย่างนั่นละ
จังว่านั่นตัว
วันป่าวันศีลก็สิเขาหามันนี่ละ
มาพี่ละบัดเนี่ย
เออ ว่าแต่อัน <coughs> บอกลูกบอกหลานเนี่ยพอได้สั่งศาลาให้เสร็จ ลูกหลานเกิดไม่ใหญ่รุ่นบ่มีคนหูจักคนดอก
ฮู้จักนั่นล่ะก็เลยเป็นจังซี่
เออ
บัดนี้ฮู้แล้ว
กันแม่นอีหลีกาไปเข้าความฝันตัวให้ลูกหลานถึงรางวัลที่หนึ่งพุ่นน่ะ เขาได้สร้างวัดสร้างเขาก็สิซื้ออันหยังก่อนเจดีย์หรือธาตุก่อนอยากได้
อยากได้บ้านใหม่
เอออยากได้บ้านใหม่ก็สิซื้อให้
ว่าสิซื้อเหรียญล้านไทยพุ่นล่ะให้
เออว่าจะบอกเลขล่ะลูกหลาน ลูกหลานเกิดไม่ใหญ่รุ่น ไปเข้าความฝันเขาให้เขาผู้ใดกับเขา ไปได้ซื้อเหรียญไทยมาให้อยู่ต่อไปนี้เขาสิเอิ้นล่ะทุศีล <coughs> วันพาวันศีลสิเอิ้นทุศีลนั่นล่ะบัดเนี่ย
เหรียญหลอดบ่ฮู้จักเกิดมา
<coughs> ก็ไปเรียกว่าศาลปู่ตาพุ่นเนาะ
เพิ่นว่า
ก็ไปเอิ้นศาลปู่ตาพุ่น
เรายังว่าศาลปู่ศาลย่าแม่นคือเราว่า
เออก็ศาลปู่ศาลญาณเดี๋ยว
เราว่า
ก็ทายไปยังได้กับทุศีล
เราว่าอันนั้นแทงเรา
เฮียนเก่าคนอยู่หันเฮียนเก่าเราอยู่หัน
เฮียนเก่าเราอยู่ของหันของเราหลาย
ต้นไม้ตาย
เอายาคู่กับว่าอยู่
เราออก
ให้เงินให้ทองอยู่พุ่นหมดเด้น่ะหกเจ็ดไห้พุ่นน่ะ
นั่นล่ะเราว่าอันนั้นแทงเราหลายแล้วให้เอาออกเพิ่นให้เอาออกให้เพิ่นนั้น
เห็นของเห็นห้อยเพิ่นกิ้งมาติ
ห้อยเพิ่น
สมบัติเพิ่นไปเก็บอ่ะ
ห้อยไห
ยายล้วนมาพี่ยายล้วนออกมาทางพี่
สอนนี่ต้องไปตั้งอยู่อาสมของเรา
คุณให้เพิ่นไปตั้ง
เออไปตั้งคุณหลาว่าจะมาบอก <coughs> ลูกหลานตะก่อน
ให้ได้โชคได้ลาภก่อน
เออให้ได้โชคได้ลาภตะก่อนลูกหลานกำลังจ้อยเดี๋ยวเนี่ย
จ้อย
ศาลา
กำลังแหงกำลังแหง
เออ
ว่าบุญกฐินมันหลายมาจากเขาใจเบิดผู้นี้เขาใจเบิดเพราะว่าเงินทองมันบ่ได้หายง่ายเนาะ
นั่นแล้ว
หลาย
ยอดกฐินเท่าไหร่คุณยายจำได้ยอดกฐิน
เอาเนี้ยกฐินก็ว่าสี่เท่าไหร่439
แล้วว่า
แล้วว่า
ปูว่าปูเห็นใจเขาเก่า